คุณเคยรู้สึกว่าสมองของคุณเป็นเหมือนการเปิดเว็บเบราว์เซอร์ทิ้งไว้ ห้าสิบ แท็บพร้อม ๆ กันหรือไม่ ในขณะที่คุณกำลังพยายามจดจ่ออยู่กับการเขียนรายงานสำคัญของโปรเจกต์ A เสียงแจ้งเตือนจากไลน์กลุ่มของโปรเจกต์ B ก็ดังขึ้นมา คุณสลับความสนใจไปอ่านและตอบกลับอย่างรวดเร็ว พอจะกลับมาทำงานเดิม อีเมลเกี่ยวกับโปรเจกต์ C ก็เด้งขึ้นมาพอดี คุณเปิดมันขึ้นมาอ่านและใช้เวลาครุ่นคิดถึงมันสักพัก จากนั้นเมื่อคุณพยายามจะกลับไปที่รายงานของโปรเจกต์ A อีกครั้ง คุณกลับพบว่ามันยากเหลือเกินที่จะจำได้ว่าคุณคิดอะไรค้างไว้ก่อนหน้านี้ คุณต้องเสียเวลาและพลังงานสมองมหาศาลในการที่จะดึงตัวเองกลับไปสู่จุดเดิม นี่คือชะตากรรมของคนทำงานในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เราต่างถูกยกย่องในความสามารถที่จะทำงานหลายอย่างพร้อมกัน หรือ multitasking เราคือนักเล่นกลที่ต้องคอยโยนลูกบอลหลายลูกให้ลอยอยู่ในอากาศพร้อมๆกัน ทั้งโปรเจกต์หลัก โปรเจกต์รอง งานบริหารทีม งานสร้างสรรค์ และงานธุรการจิปาถะ เราวิ่งสลับไปมาระหว่างบทบาทต่างๆ ตลอดทั้งวัน และจบวันลงด้วยความรู้สึกเหนื่อยล้าและสับสน แต่ผลลัพธ์ของงานแต่ละชิ้นกลับไม่ดีเท่าที่ควร วันนี้ผมอยากจะบอกคุณว่าความเชื่อที่ว่าการทำงานหลายอย่างพร้อมกัน คือสัญลักษณ์ของประสิทธิภาพ เป็นหนึ่งในมายาคติที่อันตรายที่สุดในโลกการทำงาน เพราะในความเป็นจริงแล้ว สมองของมนุษย์ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อการ multitasking สิ่งที่เราทำกันอยู่แท้จริงแล้ว คือการสลับงานไปมาอย่างรวดเร็ว หรือ task switching ต่างหาก และทุกๆ ครั้งที่เราทำการสลับงาน เราจะต้องจ่ายภาษีที่มองไม่เห็น แต่ส่งผลกระทบมหาศาล ภาษีนั้นมีชื่อว่า ต้นทุนของการสลับฉาก หรือ context switching cost ลองจินตนาการว่าสมองของคุณคือคอมพิวเตอร์ การทำงานกับโปรเจกต์ A ก็เหมือนกับการเปิดโปรแกรม A ขึ้นมา ซึ่งต้องใช้เวลาในการโหลดข้อมูล กฎเกณฑ์ และเป้าหมายต่างๆ ของโปรเจกต์นั้นเข้ามาในหน่วยความจำ เมื่อคุณสลับไปทำงานโปรเจกต์ B อย่างกระทันหัน มันก็เหมือนกับการที่คุณต้องปิดโปรแกรม A แล้วเปิดโปรแกรม B ขึ้นมาใหม่ ซึ่งต้องใช้เวลาและพลังงานในการโหลดข้อมูลชุดใหม่ทั้งหมดอีกครั้ง กระบวนการนี้ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างราบรื่นและทันทีทันใด มันมีช่วงเวลาหน่วง มันมีการใช้พลังงาน และมันทิ้งไฟล์ขยะไว้ในระบบ นั่นคือเหตุผลว่าทำไม หลังจากที่เราเพิ่งตอบไลน์ด่วนไปแล้ว เราถึงไม่สามารถกลับมาเขียนแผนงานที่ซับซ้อนต่อได้ทันที เพราะสมองของเรายังคงมีกากใยแห่งความสนใจจากเรื่องก่อนหน้าหลงเหลืออยู่ ผลกระทบของมันร้ายแรงกว่าแค่การเสียเวลา มันคือการสูญเสียคุณภาพของความคิดโดยสิ้นเชิง เราไม่มีวันที่จะดำดิ่งลงไปสู่สภาวะการทำงานลึก หรือ Deep Work ได้เลย หากเราถูกขัดจังหวะทุกๆ สิบห้า นาที ความคิดสร้างสรรค์และการแก้ปัญหาที่ซับซ้อน ต้องการช่วงเวลาที่ยาวนานและต่อเนื่องในการบ่มเพาะ แต่การสลับฉากไปมาตลอดทั้งวัน ได้ทำลายช่วงเวลาเหล่านั้นลงจนหมดสิ้น นอกจากนี้มันยังเป็นสาเหตุโดยตรงของความเครียดและภาวะหมดไฟ เพราะสมองของเราต้องทำงานหนักเกินความจำเป็นในการโหลดและลบข้อมูลใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าผมจะบอกคุณว่ามันมีวิธีที่จะหลุดพ้นจากวงจรของนักเล่นกลผู้น่าสงสารนี่ล่ะ มีวิธีที่จะทำให้คุณสามารถจัดการกับโปรเจกต์และบทบาทของคุณ ได้อย่างสงบ เป็นระบบ และมีประสิทธิภาพสูงสุด วิธีการนั้นเรียบง่ายแต่ทรงพลังอย่างเหลือเชื่อ มันคือเทคนิคที่เรียกว่า การจัดธีมวันทำงาน หรือ Day Theming
การจัดธีมวันทำงาน คือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์จัดการทำงานหลายอย่างในหนึ่งวัน ไปสู่การทำงานเพียงประเภทเดียว หรือโปรเจกต์เดียวตลอดทั้งวัน แทนที่คุณจะพยายามเป็นทั้งนักวางแผน นักสร้างสรรค์ และผู้จัดการทีมภายในวันเดียวกัน คุณจะมอบหมายให้แต่ละวันในสัปดาห์มีธีม หรือภารกิจหลักเพียงอย่างเดียวเท่านั้น เช่น วันจันทร์คือวันแห่งการวางแผนและการประชุม วันอังคารคือวันสำหรับโปรเจกต์ A อย่างเต็มที่ วันพุธคือวันสำหรับงานสร้างสรรค์ล้วนๆ เป็นต้น ประโยชน์ของมันคืออะไร ประโยชน์ของมันคือการลดต้นทุนของการสลับฉากให้เหลือน้อยที่สุด เมื่อคุณกำหนดให้วันอังคารเป็นวันของโปรเจกต์ A สมองของคุณจะทำการโหลดข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวกับโปรเจกต์ A เข้ามาในหัวเพียงแค่ครั้งเดียวในตอนเช้า และคุณสามารถอยู่ในโลกของโปรเจกต์ A นั้นได้ตลอดทั้ง แปด ชั่วโมง คุณจะมีเวลาที่จะคิดถึงมันในทุกแง่มุมอย่างลึกซึ้ง คุณจะมองเห็นความเชื่อมโยงและโอกาสใหม่ๆ ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน และคุณจะทำงานชิ้นนั้นได้เสร็จเร็วขึ้น และมีคุณภาพสูงขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ เพราะสมองของคุณไม่ต้องเสียพลังงานไปกับการสลับฉากไปมาอีกต่อไป มันคือการเปลี่ยนจากการทำงานแนวนอนที่ตื้นและกว้าง ไปสู่การทำงานแนวตั้งที่แคบแต่ลึกซึ้ง หลักการของการรวมเวลานี้ไม่ใช่เรื่องใหม่เลย ปีเตอร์ ดรักเกอร์ บิดาแห่งการจัดการสมัยใหม่ ได้เคยกล่าวไว้ในหนังสือคลาสสิกของเขาที่ชื่อว่า The Effective Executive หรือผู้บริหารทรงประสิทธิผล ว่าหนึ่งในคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของผู้บริหารที่ประสบความสำเร็จ คือความสามารถในการจัดการเวลา และขั้นตอนแรกของการจัดการเวลาที่มีประสิทธิภาพก็คือ การรวบรวมช่วงเวลาที่เราสามารถควบคุมได้ ให้กลายเป็นหน่วยที่ใหญ่และต่อเนื่องที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ดรักเกอร์รู้ดีว่าการทำงานที่กระจัดกระจายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยตลอดทั้งวันนั้นคือศัตรูของประสิทธิภาพ เขาจึงแนะนำให้เราพยายามรวมงานประเภทเดียวกัน ไว้ด้วยกันเป็นบล็อกใหญ่ ๆ เทคนิคการจัดธีมวันทำงาน ก็คือการนำหลักการของดรักเกอร์มาประยุกต์ใช้ในระดับสูงสุด มันคือการสร้างบล็อกเวลาที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นั่นคือ หนึ่ง วันเต็มๆ แล้วเราจะเริ่มต้นออกแบบสัปดาห์ตามธีมของเราได้อย่างไร นี่คือขั้นตอนที่คุณสามารถนำไปปรับใช้ได้ ขั้นตอนแรกคือการสำรวจบทบาทและโปรเจกต์ของคุณ ให้คุณลอง list หมวกทุกใบที่คุณสวม หรือโปรเจกต์หลักทั้งหมดที่คุณรับผิดชอบอยู่ลงบนกระดาษ เช่น การบริหารจัดการทีม โปรเจกต์ลูกค้า A โปรเจกต์พัฒนาผลิตภัณฑ์ B งานเขียนคอนเทนต์ งานด้านการเงินและธุรการ
ขั้นตอนที่ สอง คือการกำหนดธีมให้กับแต่ละวัน
ลองนำบทบาทเหล่านั้นมาจัดสรรลงในแต่ละวันของสัปดาห์ โดยคำนึงถึงลักษณะของงานและพลังงานของคุณ ตัวอย่างที่ได้รับความนิยมมีดังนี้ วันจันทร์ วันแห่งการจัดการและการวางแผน นี่คือวันที่เหมาะสำหรับการประชุมทีม การพูดคุยแบบหนึ่งต่อหนึ่ง การทบทวนตัวชี้วัดจากสัปดาห์ที่แล้ว และการวางแผนงานสำหรับทั้งสัปดาห์ การเริ่มต้นสัปดาห์ด้วยทิศทางที่ชัดเจนจะช่วยลดความสับสนวุ่นวายได้เป็นอย่างดี วันอังคารและวันพุธ วันแห่งการทำงานลึกหรือ Deep Work Day คุณอาจจะกำหนดให้วันอังคารเป็นวันของโปรเจกต์ A และวันพุธเป็นวันของโปรเจกต์ B ในวันเหล่านี้คุณควรจะพยายามหลีกเลี่ยงการประชุมที่ไม่จำเป็น และจดจ่ออยู่กับงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนอย่างเต็มที่ วันพฤหัสบดี วันแห่งการเติบโตและการสื่อสารภายนอก นี่อาจจะเป็นวันที่คุณใช้ในการสร้างเครือข่าย พบปะลูกค้า เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือระดมสมองสำหรับไอเดียในอนาคต เป็นวันที่คุณจะหันหน้าออกจากงานประจำและมองไปที่โอกาสภายนอก วันศุกร์ วันแห่งการเก็บตกและเตรียมความพร้อม ใช้เวลาในวันนี้ในการเคลียร์อีเมลที่คั่งค้าง จัดการงานด้านเอกสารและการเงิน และที่สำคัญคือการทบทวนสัปดาห์ที่ผ่านมาว่ามีอะไรที่ดี และมีอะไรที่ควรปรับปรุง เพื่อที่คุณจะสามารถเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ได้อย่างสดใสและปลอดโปร่ง ขั้นตอนที่ สาม คือการสื่อสารระบบของคุณให้คนอื่นเข้าใจ คุณต้องแจ้งให้ทีมงาน หัวหน้า และผู้ที่เกี่ยวข้องทราบถึงระบบการทำงานใหม่ของคุณ อาจจะโดยการใส่ธีมของวันนั้นๆ ลงในสถานะของปฏิทินหรือโปรแกรมแชทคือให้พวกเขารู้ว่าช่วงเวลาไหนคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการจะพูดคุยกับคุณในเรื่องต่างๆ และในขณะเดียวกันก็เป็นการสร้างขอบเขตและจัดการความคาดหวังของคนอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ แน่นอนว่าในโลกแห่งความเป็นจริง แผนการอาจไม่เป็นไปตามที่วางไว้เสมอไป อาจจะมีเรื่องด่วนแทรกเข้ามา แต่การมีโครงหลักจะช่วยให้คุณสามารถกลับมาสู่ทิศทางเดิมได้เสมอหลังจากที่พายุสงบลง ถ้าคุณยังคิดว่าเทคนิคนี้ดูสุดโต่งเกินไป ผมอยากจะขอยกตัวอย่างของบุคคลที่ใช้เทคนิคนี้ภายใต้แรงกดดันที่หนักหน่วงที่สุดคนหนึ่งของโลก เขาคือแจ็ค ดอร์ซี่ ผู้ร่วมก่อตั้ง Twitter และบริษัท Square หรือในปัจจุบันคือ Block ในช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตเขาได้ทำในสิ่งที่หลายคนคิดว่าเป็นไปไม่ได้ นั่นคือการดำรงตำแหน่ง ซี อี โอ ของบริษัทมหาชนสองแห่งพร้อมๆกัน
คำถามคือเขาทำได้อย่างไร คำตอบของเขาคือ การจัดธีมวันทำงานอย่างมีวินัยและเข้มงวดที่สุด เขาได้เปิดเผยตารางการทำงานในสัปดาห์ของเขาต่อสาธารณะ ซึ่งเป็นที่น่าทึ่งมาก วันจันทร์เขาจะโฟกัสไปที่เรื่องของการบริหารจัดการ และการดำเนินงานของทั้งสองบริษัท วันอังคารเขาจะอุทิศให้กับเรื่องของผลิตภัณฑ์ วิศวกรรม และการออกแบบ วันพุธจะเป็นวันของทีมการตลาด การสื่อสารและการเติบโต วันพฤหัสบดี คือวันสำหรับนักพัฒนาและพันธมิตรทางธุรกิจ และวันศุกร์เขาจะโฟกัสไปที่เรื่องของวัฒนธรรมองค์กร และการว่าจ้างบุคลากร ดอร์ซี่กล่าวว่า การทำเช่นนี้ทำให้เขาสามารถอยู่ในสภาวะจิตใจที่ถูกต้องสำหรับงานแต่ละประเภทได้อย่างเต็มที่ เมื่อเขาอยู่ที่สแควร์ในวันอังคาร ทุกคนในทีมผลิตภัณฑ์จะรู้ว่าพวกเขามีเวลาและความสนใจจาก ซี อี โอ อย่างเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับเรื่องของพวกเขาโดยเฉพาะ มันทำให้เขาสามารถทำงานที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้วสองงานได้ โดยที่สมองไม่ลัดวงจรจากการสลับฉากไปมาตลอดเวลา เรื่องราวของแจ็คดอร์ซี่คือบทพิสูจน์ว่าเทคนิคการจัดธีมวันทำงานไม่ใช่แค่ทฤษฎีที่สวยหรู แต่เป็นกลยุทธ์ที่สามารถนำไปปฏิบัติได้จริงแม้ในระดับที่ต้องเผชิญกับความท้าทายและความกดดันสูงสุด ถึงเวลาแล้วที่คุณจะเปลี่ยนบทบาทของตัวเองจากนักเล่นกลที่วุ่นวายและเหนื่อยล้า ไปสู่การเป็นวัทยากรผู้สง่างาม ที่ควบคุมวงออร์เคสตราขนาดใหญ่ได้อย่างเชี่ยวชาญ คุณไม่ได้พยายามจะให้เครื่องดนตรีทุกชิ้นเล่นพร้อมกันตลอดเวลา แต่คุณจะให้ความสนใจกับเครื่องดนตรีแต่ละกลุ่มในแต่ละช่วงเวลาที่เหมาะสม เพื่อให้ทั้งหมดสามารถบรรเลงออกมาเป็นบทเพลงแห่งความสำเร็จที่ไพเราะและกลมกล่อม จงเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ ลองมองดูสัปดาห์หน้าของคุณ แล้วเลือกมาเพียงหนึ่งวันที่จะทดลองใช้เทคนิคนี้ บางทีอาจจะเลือกให้วันพุธหน้าเป็นวันสำหรับโปรเจกต์ที่คุณรักที่สุดเพียงโปรเจกต์เดียว แล้วสัมผัสกับความรู้สึกของการได้ดำดิ่งลงไปในงานนั้นอย่างเต็มที่โดยไม่มีสิ่งใดมารบกวนด้วยตัวคุณเอง แล้วคุณจะค้นพบว่าคุณไม่ได้มีเวลาน้อยเกินไป แต่คุณแค่มีโหมดการทำงานที่กระจัดกระจายเกินไปต่างหาก อย่าปล่อยให้วันของคุณถูกฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย จงมอบของขวัญแห่งความจดจ่อทั้งวันให้กับแต่ละเป้าหมายของคุณ